สวัสดีครับบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับเจอกับผมเช่นเดิมนะครับจอร์จฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่ในวันนี้นะครับก็เป็นคิวเตะของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สอง คู่นะครับแล้วก็มีศึกพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ด้วยเป็นคู่ไหนกันบ้างเราติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับสรุปผลบอลเมื่อวานนะครับเริ่มที่ตัว วี วี ไอ พี ตัวแรกนะครับ บี แอล แอล กับยูเวนตุสคู่นี้ผมวางสกอร์สูงไปสองลูกควบนะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง เสียครึ่งหนึ่งนะครับส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องนะครับคู่แรกนะครับอิสตาบูเอาชนะคอนยาสปอร์ไป สองหนึ่ง คู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่สองครับสวอนซีกับบอลมัดเลื่อนนะครับคู่ที่สามครับ วี วี ไอ พี ตัวนี้เชลซีเอาชนะลิวไป สองศูนย์ คู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่สี่ครับ วี วี ไอ พี อีกหนึ่งตัวเป็น บี แอล แอล เสมอกับยูเวนตุสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เสียครึ่งแล้วก็คู่ที่ห้าครับเป็นตัวทีเด็ดบอลเต็งนะครับโบตันเอาชนะลินคอนไป สาม ประตูต่อหนึ่งกินเต็มนะครับสำหรับท่านใดต้องการรับทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็แอดมาที่ไลน์ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์หน้าใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดกันได้นะครับ วิเคราะห์บอลวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่แรกเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเบอร์ลี่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเทิร์ฟมัวร์สเตเดียมเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่อยู่อันดับที่ สิบเก้า นะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดชนะ สอง เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป เก้า เกมยิงได้ ยี่สิบ เสียไป ยี่สิบเก้า ประตูมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนครับส่วนฝั่งสเปอร์นะครับอยู่อันดับที่ แปด แข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ไป แปด เกมยิงได้ สามสิบเอ็ด เสียไป สามสิบเอ็ด ประตูมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับภายใต้การคุมทีมของชอนไดรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นมาเตวิด้านะครับสามรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นแอชลีย์เวสต์วูดเจมส์ทาคอฟสกี้แล้วก็โจฮันกุดมันสันนะครับแล้วก็อีกสามรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นวูดเวกฮอสแมคคอเนตแล้วก็ชาลีเทเลอร์นะครับ โดยวันนี้คาดว่าชอนไดจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับคู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นจอร์จบาวฮิลจับคู่กับแจ็คคอกนะครับแล้วก็คู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้วูดเวกฮอสกับแม็กเวลกอเนตลงล่าตาข่ายคู่กันนะครับส่วนฝั่งสเปอร์นะครับภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังจะคงมีสองรายเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นจาเฟตเทงเกงกากับโอลิเวอร์สคริปนะครับโดยที่ในรายของเซกเอลเลเกลอนก็มีปัญหาด้านโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ครับคาดว่าคอนเต้จะวางระบบ สาม สี่ สาม เช่นเดิมนะครับคาดว่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่เอาชนะแมนซีมาได้นะครับแล้วก็ตรงกลางวันนี้จะใช้ปีแอร์ฮอยแบกจับคู่กับโรดิโกเบนเทกูนะครับสามประสานในด้านหน้าวันนี้นะครับจะใช้ลูคัสมูล่าแฮร์รี่เคนแล้วก็ซอนทึงมินนะครับ เราไปดูสถิติคู่นี้กันหน่อยนะครับฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่สิบนัดในทุกรายการหลังสุดนี้ชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปห้าเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เบอร์ลี่บุกไปเอาชนะไบรตันมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ครับส่วนฝั่งสเปอร์นะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดแล้วก็แพ้ไปห้านัดนะครับเกมล่าสุดของสเปอร์นะครับเป็นเกมที่ขุนพลไก่เดือยทองบุกไปเอาชนะแมนซิตี้มาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองเรียกได้ว่าแมตช์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สเปอร์ทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับผลงาน head to head ของทั้งสองทีมนี้นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับเบอร์ลี่ครับเก็บชัยชนะได้หนึ่งครั้งเสมอกันไปสองครั้งแล้วก็เป็นฝั่งสเปอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้เจ็ดครั้งครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ถึงแม้จะอยู่อันดับที่สิบเก้านะครับห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเรียกได้ว่าห้าเกมหลังสุดของเบอร์ลี่แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับส่วนฝั่งสเปอร์อันดับที่แปดฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับสเปอร์ชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับเรียกได้ว่าผลงานของสเปอร์ที่ผ่านมาก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับเรียกได้ว่ารักษามาตรฐานของตัวเองไว้ไม่ได้ซึ่งเกมล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าสเปอร์เซอร์ไพรส์เอาชนะแมนซิตี้ได้ สามสอง ทำให้เกมนี้คาดว่าสเปอร์เองน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับผลงานการเล่นในบ้านของเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้ทั้งหมดสิบนัดนะครับชนะไปได้แค่หนึ่งนัดเสมอหกแล้วก็แพ้ไปสามเกม เรียกได้ว่าผลงานของเบอร์ลี่การเล่นในรังเหย้าของตัวเองผลงานไม่ดีเลยนะครับส่วนฝั่งสเปอร์นะครับจากสิบเอ็ดเกมในฤดูกาลนี้จากการเล่นเป็นทีมเยือนชนะไปห้าเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสี่เกมผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของสเปอร์ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากมายสักทีเดียวฉะนั้นเกมวันนี้คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สเปอร์จะต้องมาเจอทีมอย่างเบอร์ลี่ที่มักจะอาศัยลูกกลางอากาศส่วนสเปอร์เองก็จะเป็นทีมสไตล์โจมตีเร็วเล่นบอลทะลุช่องนะครับซึ่งขุมกำลังในวันนี้นะครับนักเตะที่น่าจับตามองของเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่นะครับก็จะเป็นแม็กเวลกอร์เนตนะครับที่ฤดูกาลนี้เป็นดาวซัลโวของทีมนะครับกดไปแล้วหกลูกส่วนฝั่งสเปอร์ก็จะเป็นซอนทึงมินนะครับที่ฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วเก้าลูกนะครับนำเป็นดาวซัลโวของทีมแล้วก็ไล่ตามมาก็จะเป็นแฮร์รี่เคนที่กดไปแล้วเจ็ดประตูนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับนัดไหนที่ทั้งสองคนนี้ของสเปอร์ไม่ว่าจะเป็นซอนกับเคนเนี่ยถ้านัดไหนคลิกกันเมื่อไหร่นัดนั้นเนี่ยสเปอร์จะมีผลงานดีอย่างทันทีแต่ถ้านัดไหนนะครับที่ทั้งซอนทั้งเคนเล่นไม่ออกในเกมนั้นๆนะครับสเปอร์ก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับฉะนั้นเกมวันนี้ถ้าเบิร์นลี่จับคู่หูในด้านหน้าของสเปอร์คู่นี้ได้สเปอร์ก็อาจจะไปไม่เป็นก็ได้นะครับเรทราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อตรงที่สเปอร์ถึงแม้ฟอร์มจะไม่ดีแต่ชื่อชั้นคุณภาพทีมคุณภาพผู้เล่นนะครับเหนือกว่าเบิร์นลี่ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นจากราคาครึ่งลูกดูทรงแล้วนะครับอาจจะไหลไปถึงครึ่งควบลูกด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สเปอร์เฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับเจอกับยุงทองยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับคู่นี้เรามาดูสภาพทีมและความพร้อมของทั้งสองทีมนี้กันเลยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะเป็นสองแนวรุกตัวสำคัญเลยนะนะครับก็จะเป็นโรเบโต ฟิร์มิโนกับดีเอโกโชตานะครับนอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของลิเวอร์พูลก็อยู่กันครบเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่นับสองตัวนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวโดยวันนี้นะครับคาดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์แนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้ายจะใช้แอนดรูว์โรเบอร์สันคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้อิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟันไดนะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะใช้ฟาบินโญเป็นตัวตัดเกมนะครับตัวขับเคลื่อนเกมของลิเวอร์พูลวันนี้ก็จะใช้ติอาโกอาคันตาร่ากับนาบีเกตานะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้โมเมดซาร่าซาดิโอมาเน่แล้วก็ลุยส์ดิอาสนะครับก็เรียกได้ว่าลุยส์ดิอาสก็เข้ามาได้ถูกที่ถูกจังหวะพอดีนะครับส่วนฝั่งลีดยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของมาเซโลบิเอลซ่านะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นโรบินคอกพาทริกแบมฟอร์ดคาวินเฟลิปเลียมคูเปอร์แล้วก็ลีฮอลเฮลเดนะครับโดยวันนี้คาดว่าบีเอลซ่าจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอิสลองเมซิเย่แนวรับสี่คนนะครับก็จะเป็นลุคไอลิงมาคอสโยเลนเต้ปาสการสเตลแล้วก็จูเนียร์ฟิปโปนะครับกลางรับครับวันนี้จะใช้อดัมฟอชอครับเล่นคู่กับสจวตดักลาสนะครับสามแนวรุกวันนี้จะใช้แจ็คแฮร์ริสันโรดิโกโมเรโนแล้วก็ลาฟินยานะครับหน้าเป้าวันนี้จะยังคงใช้แดเนียลเจมส์ลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูสถิติของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับสิบนัดหลังสุดลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้แปดครั้งแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งโดยที่สิบเกมหลังสุดนี้ลีดไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับเราไปส่องฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้เก้านัด เสมอไปหนึ่งนัดโดยที่ สิบ เกมหลังสุดนี้ลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มโหดไม่แพ้ใครเลยมา สิบ เกมหลังสุดแล้วนะครับซึ่งเกมล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับส่วนฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป เจ็ด เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลีดเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนยูไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสองครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สองหลังรองบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ไป สอง เกมยิงได้ หกสิบสี่ เสียไป ยี่สิบ ประตูมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนนครับส่วนฝั่งลีดนะครับอยู่อันดับที่ สิบห้า แข่งไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัดชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ไป สิบเอ็ด เกมยิงได้ ยี่สิบเก้า เสียไป ห้าสิบ ประตูมีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ มีผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ห้า เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับเก็บชัยชนะมา ห้า เกมรวดเลยจาก ห้า เกมนี้ลิเวอร์พูลยิงประตูคู่แข่งไปได้ถึง สิบเอ็ด ประตูแล้วก็เสียไปแค่ สอง ประตูเพียงเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าผลงานยังโหดสัตว์รัสเซียโคลัมเบียพิกเจอร์กันต่อเนื่องเลยนะครับส่วนฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมนะครับซึ่ง สี่ เกมหลังสุดลีดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแล้วก็เป็น สอง เกมหลังสุดที่ลีดแพ้มา สอง เกมรวดเลยนะครับเรียกได้ว่าผลงานของลีดในชั่วโมงนี้ก็หลังพิงฝาจริงๆนะครับสถิติอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับลิเวอร์พูลยามที่ได้เล่นในแอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้ สิบสอง นัดลิเวอร์พูลชนะไป เก้า นัดเสมอ สาม โดยที่ทั้ง สิบสอง นัดลิเวอร์พูลยังไม่เคยแพ้ใครเลยในแอนฟิลด์ยิงได้ สามสิบ ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่ เจ็ด ประตูเพียงเท่านั้นนะครับส่วนลีดนะครับการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้จาก สิบสอง เกมนะฮะชนะได้ สอง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป หก เกมนะครับการเล่นเป็นทีมเยือนของลีดนะฮะเสียไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูจาก สิบสอง เกมเรียกได้ว่าผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของลีดไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับยิ่งมาเจาะลึกที่สถิติผลงาน head to head ของทั้งสองทีมนะครับสิบ เกมหลังสุดลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ให้ลีดเลยแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะไปได้ถึง แปด นัดฉะนั้นคู่นี้ไม่แคล้วนะครับที่ สาม แต้มจะตกเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูล เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ สอง ลูกนะครับซึ่งจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าราคาน่าจะไหลไปถึง สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าหลายขุมเลยทีเดียวนะครับแต่เนื่องด้วยลิเวอร์พูลครับเกมสุดสัปดาห์นะฮะต้องมีคิวดวลกับเชลซีเป็นศึกฟุตบอลลีกครับรอบรองชนะเลิศนะครับฉะนั้นดูทรงแล้วลิเวอร์พูลวันนี้น่าจะ rotation ใช้นักเตะสำรองลงซะมากกว่าเนี่ยหน้าฟุตบอลอาจจะเปลี่ยนไปโดยที่ สาม แต้มน่าจะตกเป็นของฝั่งลิเวอร์พูลค่อนข้างจะแน่นอนนะครับถ้าเป็นลิเวอร์พูลชุดสองนะครับลีดจะแพ้ไม่ขาดฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ สาม นะครับ เป็นศึก อี เอฟ แอล Championship คู่นี้เป็นทีเด็ดฟุตบอลนอกกระแสนะครับ คู่นี้เป็นคู่ระหว่าง Huddersfield Town เจอกับ Cardiff City นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามจอห์นสมิธสเตเดียม เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์อยู่อันดับที่ ห้า แข่งไปแล้ว สามสิบสาม นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป แปด เกม ยิงได้ สี่สิบสอง เสียไป สามสิบห้า ประตู มีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนนครับ ส่วนฝั่งคาร์ดิฟนะครับอยู่อันดับที่ สิบเก้า แข่งไปแล้ว สามสิบสอง นัด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ไป สิบหก เกม ยิงได้ สามสิบเก้า เสียไป ห้าสิบเอ็ด ประตูมีอยู่ สามสิบหก คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับ เป็นการเสมอกัน สาม ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งคาร์ดิฟครับเก็บชัยชนะไปได้ เจ็ด ครั้งครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัด เสมอ ห้า นัด โดยที่ สิบ เกมหลังสุดนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับบุกไปเอาชนะฟูลแลมมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่คาร์ดิฟนะครับเสมอกับแบล็กพูลมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ ห้า รายก็จะประกอบไปด้วยโรนัลโดแอรอน อเล็กซ์บาเลโค ปีป้า เลวี่โควิล แล้วก็ฟาอุซิโน อันโจลินนะครับ โดยที่วันนี้นะครับกุนซืออย่างกาลอสกอเบลานจะวางระบบ สี่สามสาม นะครับ ตรงกลาง สาม คนนะครับ วันนี้จะใช้เลวิสโอเบอัน โจทานฮอก แล้วก็โจทานลัสเซลนะครับสามประสานในหน้าวันนี้จะใช้ชอบาโทมัส จอร์จโคโรนาแล้วก็แดนนี่วอร์ดลงเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งคาร์ดิฟซิตี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ สามรายก็จะเป็นชอนมอริสัน เคอร์ติสเนลสัน แล้วก็แม็กวอเตอร์นะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโจลอสนะครับ โดยวันนี้คาดว่าคาร์ดิฟซิตี้จะมาในระบบ สามห้าสอง นะครับ ตรงกลาง สาม คนนะครับก็จะมีไลอันวิทเทล วิลโวกแล้วก็ทอมมี่ดอยนะครับคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้โทมัสแฮร์ริสจับคู่กับจอร์แดนฮิลกิลลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มีฟอร์มการเล่นแล้วก็ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่นะครับ เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับอันดับที่ ห้า ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด แล้วก็เสมอไป สอง เกม โดยที่ ห้า เกมหลังสุดนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึง สิบ เกมด้วยฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเรียกได้ว่าผลงานของเจ้าบ้านในวันนี้ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียว ส่วนฝั่งคาร์ดิฟซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบเก้า นะครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม เรียกได้ว่าคาร์ดิฟช่วงนี้ก็ผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะครับทีมเจ้าบ้านอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ดูเหนือกว่าฉะนั้นเด็ดราคาจึงเปิดมาที่เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับซึ่งถ้าย้อนมองดูสถิติดีๆนะครับผลงาน Head to Head เนี่ยก็น่าแปลกใจไม่น้อยตรงที่ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับสิบเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ไม่เคยเอาชนะคาร์ดิฟได้เลยนะครับเป็นคาร์ดิฟเนี่ยเก็บชัยชนะเหนือฮัดเดอร์ฟิลด์ได้ถึงเจ็ดนัดนะครับเรียกได้ว่าทรงบอลดูเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับชั่วโมงนี้นะครับทีมเจ้าบ้านอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับไม่แพ้ใครมาแล้วถึงสิบเกมนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ชุดนี้ก็มีดีพอสมควรนะครับส่วนทางกับฝั่งคาร์ดิฟที่ผลงานลุ่มๆดอนไว้ใจไม่ค่อยได้ฉะนั้นนะครับคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์เฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามวานตาเมโทรโปลิตาโนเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านตราหมีแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่ห้าของลาลิก้าสเปนนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสองเสมอหกแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้สี่สิบห้าเสียไปสามสิบสี่ประตูมีอยู่สี่สิบสองคะแนนครับส่วนฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่สี่บนตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีก แข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบสามเสมอเจ็ดแพ้ไปหกเกมยิงได้สี่สิบสี่เสียไปสามสิบสี่ประตูมีอยู่สี่สิบหกคะแนนครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายวันนี้ด้วยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลกแรกเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้ายอดทีมจากโปรตุเกสนะครับเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยอดทีมจากฮอลแลนด์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดสปอร์ตลิสบัวเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเบนฟิก้ารั้งอันดับสามบนตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกโปรตุเกส แข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบหกเสมอสามแพ้ไปสี่เกมยิงได้หกสิบเสียไปยี่สิบสองประตูมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนครับ ส่วนฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับรั้งจ่าฝูงของตารางในศึกพรีเมียร์ลีกดัตช์ในตอนนี้เลยนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบแปดเสมอสามแพ้ไปสองเกมยิงได้เจ็ดสิบเสียไปห้าประตูมีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากเจ้าบ้านเบนฟิก้านะครับภายใต้การคุมทีมของเนลสันเวลิซิโมรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สามรายก็จะเป็นลูคัสเวลิซิโมโรดิโกปินโยแล้วก็แฮร์ริสเซเฟริตนะครับ โดยวันนี้คาดว่าเนลสันเวลิซิโมนะครับจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับคู่ตรงกลางวันนี้นะครับจะใช้ยูเลียนไวเกิลจับคู่กับชาลมาริโอนะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้ดาวินนุนเยสจับคู่กับกอนซาโลลามอสนะครับ ส่วนฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับภายใต้การคุมทีมของอิลิกเดนฮาร์กนะครับซึ่งเป็นกุนซือเนื้อหอมเป็นอย่างมากในชั่วโมงนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยมาเทนสเตเกเลนเบิร์กชอนไคเบอร์แล้วก็ไบอันบล็อบเบนะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเยเลนทิมเบอร์นะครับโดยวันนี้คาดว่าเดนฮาร์กจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกลางรับวันนี้จะใช้เอสันอาวาเรสจับคู่กับไลอันกราฟเฟนเบิร์สนะครับแล้วก็สามประสานในแนวรุกวันนี้นะครับจะใช้ดูซานทาดิชสเตเฟนเบิร์กคุยแล้วก็อันโทนี่นะครับหน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้เซบาสเตียนเฮลเลอร์ ลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับเรามาดูสถิติของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงาน head to head นะครับสองทีมนี้เคยเจอกันอยู่สี่ครั้งนะครับเป็นเบนฟิก้าเอาชนะได้หนึ่งครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นอาเจ็กครับเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของเบนฟิก้าเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เบนฟิก้าบุกไปเสมอกับเบลวิสตามาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับส่วนอาเจ็กนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็มีผลงานที่ค่อนข้างจะ perfect สิบเป็นอย่างมากนะครับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมสิบเกมหลังสุดนี้เก็บชัยชนะมาสิบนัดรวดเลยนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนในลีกกับฟอร์มการเล่นเนี่ยก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเบนฟิก้าฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งสามเกมหลังสุดนี้เบนฟิก้ายังไม่เคยแพ้ใครในลีกเลยนะครับส่วนฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับอย่างที่บอกนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาห้าเกมรวดเลยโดยที่ห้าเกมหลังสุดนี้อาแจ็กยิงประตูคู่แข่งได้ถึงสิบหกลูกเลยทีเดียวนะครับยิ่งนับไปถึงสิบเกมนะครับอาแจ็กชนะมาถึงสิบเกมรวดเลยนะครับเลยราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับถ้าเทียบคุณภาพผู้เล่นฟอร์มการเล่นและก็สไตล์การเล่นนะครับทั้งสองทีมนะครับเป็นทีมที่เล่นฟุตบอล entertain แฟนบอลอยู่แล้วนะครับซึ่งเกมนี้ไม่แปลกนะครับที่ทั้งสองทีมจะเปิดเกมรุกบุกใส่กันอย่างแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าในเกมวันนี้นะครับถึงแม้เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าจะมีความได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้านนะครับแต่เชื่อว่าอาแจ็กครับก็มีดีพอที่จะมาคว้าสามแต้มออกไปได้เนื่องจากอาแจ็กในชุดนี้ผลงานไม่ธรรมดาจริงๆนะครับซึ่งในรายการนี้เองนะครับอาแจ็กก็มีผลงานที่ดีนะครับจากการที่เอาชนะทีมอย่างดอร์ทมุนด์ได้ทั้งไปกลับเลยนะครับเรียกได้ว่าสองนัดที่เจอกับดอร์ทมุนด์นะครับอาแจ็กยิงใส่ดอร์ทมุนด์ถึงเจ็ดลูกนะครับซึ่งเป็นผลงานไม่ธรรมดาจริงๆนะครับการที่มาเจอกับเบนฟิก้าถึงแม้เบนฟิก้าจะเป็นทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งของโปรตุเกสแต่เชื่อครับเกมนี้คงต้องแพ้ทางความโหดของอาแจ็กนะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับโมเมนตัมผมเอ็นเอียงไปฝั่งทีมเยือนอย่างอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอาแจ็กลุ้นกินเต็มฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรมีทัศนะแบบไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ